สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเลดี้ผีแดงกันอีกแล้วนะคะกับช่วงของเรื่องเล่าข่าวแมนยูค่ะมาเริ่มกันที่คนนี้เลยค่ะเวย์น รูนี่นะคะก็ได้ออกมาพูดถึงแมนยูนะว่าผมคิดว่ายูไนเต็ดเนี่ยพร้อมมากเลยนะสำหรับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในปีนี้และแน่นอนเลยว่าคริสเตียโน่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความยิ่งใหญ่มีความเป็น professional ผมคิดว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยในฤดูกาลนี้แล้วก็ผมคิดว่าเขาจะต้องทำประตูได้อย่างมากมายเลยทีเดียว อวยเพื่อนน่ะต่อไปค่ะเรามาดูกรณีพิพาทกันบ้างนะคะระหว่างพรีเมียร์ลีกกับ ฟุตบอลทีมชาติของบราซิลนะซึ่ง อันเนี้ยกรณีข้อพิพาทเนี้ยมันก็เกิดมาจากที่ว่าพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยออกกฎว่าไม่ให้นักเตะกลับไปรับใช้ทีมชาติในประเทศที่เป็นสีแดงอ่ะจากผลกระทบของ ไวรัสโควิด -19 นะคะซึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ที่เป็นสีแดงแจ๋ๆเลยหนึ่งในนั้นก็คือบราซิลนะ ซึ่งตรงนี้เองอะค่ะก็ทำให้ทีมชาติบราซิลเนี่ยร้องฟีฟ่าเลยว่าให้ลงโทษแบนกับนักเตะที่ไม่ยอมไปร่วมทีมชาตินะ โดยที่นักเตะเนี่ยจะต้องถูกแบนเป็นเวลา 5 วันนับจากจบโปรแกรมทีมชาตินัดล่าสุด สำหรับนักเตะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะก็จะมีอาริซงเบเกอร์โรเบโตเฟมิโนฟาบินโยนะจากลิเวอร์พูลมีเอเดสันและกาเบรียลเฮซุสนะจากแมนซี เดียโกซิลวาจากเชลซีมีเฟสของแมนยู แล้วก็ลาฟินยาจากลีดยูไนเต็ดนะคะซึ่งอันเนี้ยเฟร็ดก็จะโดนแบนไปด้วยเหมือนกันนะทำให้มันมีผลกระทบกับเกมที่จะต้องเล่นกับนิวคาสเซิลนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยในวันเสาร์ที่ 11 นี้นะแล้วก็อีกนัดหนึ่งก็คือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยที่จะต้องไปเจอกับยังบอยในวันที่ 14 นี้ซึ่ง2เกมนี้เนี่ยก็จะไม่มีเฟร็ดอย่างแน่นอนเลยค่ะตอนนี้เองอีกหนึ่งคนที่น่าเป็นห่วงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเขาไหมนั่นก็คือท่านนายพรานนะคะเอดิสันคาวานี่ของเรานั่นเองนะเพราะว่าทางทีมชาติของอุรุกวัยเนี่ยก็เรียกตัวคาวานี่กลับไปติดทีมชาติเช่นกันแต่ทีนี้ทางสโมสรก็ไม่ได้ปล่อยไปนะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยก็กำลังร่วมกันค้นหาทางออกอยู่นะคะว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์เช่นนี้เพราะว่าก็ไม่อยากให้เกิดกรณีแบบบราซิลเกิดขึ้นค่ะมาต่อกันที่คนนี้เลยค่ะจาดอนซานโชนะได้พูดเอาไว้นะว่าตอนนี้เขารู้เลยว่าแฟนบอลเนี่ยคาดหวังเป็นอย่างมากที่จะเห็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาเหมือนสมัยตอนที่เขาเนี่ยยังเล่นให้อยู่กับดอร์ทมุนด์นะซึ่งเขาต้องบอกเลยว่าสไตล์การเล่นบอลของแมนยูกับดอร์ทมุนด์เนี่ยมันแตกต่างกันมากจริงๆ แต่เขาก็ยืนยันนะว่าจะไม่ขอเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นของเขาอะไรที่เขาเคยทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะทำต่อไปและหวังว่าจะช่วยให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างที่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะอย่าเพิ่งด้อยค่าน้องนะคะก็ให้โอกาสน้องได้ปรับตัวอีกสักนิดนึงนะเราดูกันไปก่อนก็เป็นกำลังใจให้ซานโชนะคะเชื่อมั่นแหละว่ายังไงจะต้อง ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะก็อัปเดตกันเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel Lady ผีแดงกันเอาไว้ด้วย แล้วก็แฟนเพจ Facebook Lady ผีแดงด้วยเช่นกันนะคะ ยกระดับการเชียร์บอลให้สนุกยิ่งขึ้น แอด Line มานะคะ @lady99 ค่ะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ